อะไรสักอย่าง เกมอะไรก็ไม่รู้ มีเพชรอยู่192แล้ว เพชรนะเพชรเพชรเพชรอะ มีเพชรอยู่192แล้ว เออ192ชิ้นส่วนมี119ตัวโฆษณาไม่มี รับไปหมดแล้ว ก็คือ จะเก็บให้ถึง200เพชรแล้วก็มาซื้อไอ้นี่ เพราะว่ามันเหมาะกับ อะไรนี่มากอะ เออ ทำเป็นเล่นไปนะ ตัวเนี้ย โหเริ่มมาแบบ บางครั้งก็16อ่ะ เออเริ่มมาได้เงินวีละ16มันก็ถ้ามีตัวนี้ก็วีละแบบ64อ่ะ เออ คูณ2เลย ไป ถึงคืนที่15แล้วนะ ไม่ผ่านคืนที่15เลยยากชิบหายเลย เอาคืนที่2อะไรกัน เฮ้ย เฮ้ยนักขุดแร่ เอาว่ะ คือมันต้องมาเลยนักขุดแร่ พูดถึงก็มาเลย เอาว่ะ เอาว่ะ เออ เอาว่ะนักขุดแร่ โคตรโหดเลย ไม่ใช่แค่โหดนะเถื่อนด้วย ปกติจะนอนบ้านหลังนี้มันได้ของกลางไง บ้านหลังนี้ดีกว่า ของดี ปุ๊บ นี่ว่าแล้วของดี คือแบบ เนี่ย ขายทิ้งไปเลยนะก็ซื้อเนี่ย โอ้48อี เอาว่ะ48เถื่อนเกิน จะเถื่อนไปไหนวะ เนี่ย โคตรเถื่อนเลย จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวมาทูตโดนช้อนอยู่ นี่ไง โอ้โห แบบเดียวแตกแล้ว รับรางวัลคูณ2ก่อน เออ คูณ3เลย เป็นไง แป๊บเดียวอะ ไม่ถึงวิอะ เดี๋ยวทูตมันก็แตกแล้ว บอกเร็วโคตรเถื่อน โอ้ยได้แล้วว่ะ ซื้อนะขุดแร่ เลย ซื้อเลย เลือกไอ้ตัวนี้ มันต้องเลือกอ่ะ มันต้องมาแล้วว่ะ นักขุดแร่ มาคืนที่3เลย เอ้ย ไม่ กูเลือกไปแล้ว ไอ้เหี้ย ชิบหาย ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้สัตว์ มึงทำแร่กูหายหมดเลย ไอ้ราชินีเลือดเนี่ย เป็นไง นักขุดแร่ เป็นไง นักขุดแร่กู โอ้ยเหี้ย มอชิวเหรอ มอซิล บูเตอร์อะไรกัน แต่มอชิวมันเหมือนจะ2,000กว่า ขายทิ้งไปเลยเว้ย ไม่สนแล้วเว้ย นี่มาซื้อนี่ ไง วีละ48เอาวะ จัดไป โกงจังวะ โกงแบบแบบแป๊บเดียว400อ่ะเออดูดิ ไปตีบ้านคนอื่นนะเมื่อ ตีบ้านกูอ่ะ มึงแตกเรียบอ่ะ ขอบอกอย่าไปพูดด้วยก่อนนะมึงมาตีบ้านกูอ่ะ มึงแตกกูไม่รู้ด้วย เนี่ย บ้านกูแบบ บ้านในพระเจ้าอ่ะเออ บ้านคนอื่นแม่ง2 2 2เลย มึงอย่าเผาแร่กูแล้วกัน หาแตกแล้วไอ้สัตว์ คุยยุค MVP ด้วย เอ้ยไหนๆละเอ้ย02สักหน่อย เหี้ยแตกเลยเว้ย 18 เม็ดเลยวะ เอาวะเอาวะ18 เม็ด ไอ้ห่า เราขุดแร่เป็นไงเราขุดแร่กู เราขุดแร่กูเป็นไง เดี๋ยวกูจะเก็บไปถึง500แล้วกูก็จะมาซื้อ เออถึง100แล้วกันซื้อแค่เนี่ย ช่างบัตกรีก็ลองดูก็ได้นะ อาจจะโกงก็ได้ ต่อเลย กูไม่ผ่านอ่ะกูต้องผ่านแล้วแหละ เฮ้ยกูไม่ผ่านนะเว้ย คืนเนี่ย ไหนคืนที่15เนี่ย กูไม่ผ่านสักที ไอ้เหี้ย กูเล่นมาตั้งนานไม่เคยผ่านเลย โกงเกินเนี่ย มีเหี้ยอะไรกูเล่นมั้งวะ เออนี่ก็ ATM ได้เงินเยอะเออไหนๆละ มานี่หาของเงิน200เออ ให้มันได้อย่างงี้ดิวะ แต่ควายกูไม่ขายหรอก ATM ขายไปกันแล้ว64 บาทเอง คิดว่ากูจะขายเหรอ ขายไปก็ขาดทุนอ่ะเออ จะบอกแล้วถ้ามึงขาย ATM มึงขาดทุนเลยนะเว้ยเพื่อน น่ะจะบอกเลยให้คนที่มันดูคลิปเนี้ย ถ้ามึงขาย ATM เท่ากับมึงจบเลยชีวิตมึงอะ ไอ้ควาย ATM นั่นแหละตัวหาเงิน มึงก็ช่วยเพื่อนตีไปอะ อันเนี้ย มันเป็นตัวช่วยที่มึงอยากให้มึงช่วยเพื่อนตี อุ้ยเชี่ยไปไหมแป๊บเดียวแตกหนึ่งแล้วไอ้สัส โอ้ยหวยเอ้ยตีบ้านกู ว่ามันต้องแตกอะไรตัวเนี้ย ตีบ้านกูมึงแตกไม่แตกเลยสัตว์ โอ้ยมึงอยากให้มึงแตกจังวะ มาตีบ้านกูอะ มึงเก่งขนาดไหนเชียวมึงเก่งขนาดไหนเชียว กูจะเก็บเงินนะ มึงอย่าตีบ้านเพื่อนดิ ในเพื่อนกูก็แตกอ่ะเออ เฮ้ยเหี้ยนี่สัตว์กูเกลียดมึง นั่นไงสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เด็กเหี้ย มึงทำอะไรกับกูไว้ ไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์เตะชิบหายเลย โอ้ยเหี้ยแตกทีละสามทีละสาม กูไม่รอดแน่ไอ้สัตว์ดูสภาพแล้ว มึงดูสภาพบ้านกูดิ แม่งโดนลุมกระทืบอะ แม่งเหลือบ้านกูคนเดียวแล้ว เออ กูแตกอะไอ้สัตว์กูว่ากูแตก นั่นไง กูว่าแล้วมันต้องแตกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย ได้เพชรมา1 เม็ด เอาอีกควายโฆษณาอีก ก็คือแบบคนที่มาเล่นเป็นยมทูตก็เล่นยากหน่อยนะ ยมทูตอะ ถ้ามีคนมาเล่นแบบกูอะ ยมทูตเล่นยากเลยอะเออ คือถ้ามึงมาเล่นแบบกูเว้ย ไอคนที่มาเล่นเป็นยมทูตอะมันจะเล่นยากเออ เนี่ยคนที่มันเป็นยมทูตอะแต่กูแนะนำนะสำหรับคนที่มันเป็นสายยมทูตอะ ฟังกูดีนะกูแนะนำสำหรับคนที่มันเล่นสายยมทูตอะกูแนะนำตัวนี้เว้ย ราชินีเลือดเพราะอะไรเหรอเพราะแม่งโคตรเถื่อนอะเออเหี้ยเป็นตัวที่กูเกลียดมันที่สุด เพราะแม่งปล่อยค้างคาวมาพังของได้ แล้วถ้ามึงโชคดี มึงเล่นเป็นตัวเนี่ย มึงไปพังของเว้ย ไปพังของมาคนอื่นอะมึงพังของที่มันแบบของจำเป็นอะเออมันสุ่มพังมึง โกงจัดๆไอตัวเนี้ยเออ โกงจัดๆโกงจัดๆเออเนี่ย ราชินีเลือดอะ แล้วก็มีแมงมุมด้วย แจ็คแจ็คครับแจ็คนี่แจ็ค โอเค อันนี้ก็เป็นแบบยมทูตนะก็ลองไปเล่นดูกันได้เดี๋ยวค่อยอัดคลิปตอนเล่นเป็นยมทูตนะ แล้วกลับมาในผู้รอดชีวิตกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันเลย ผู้กล้าเหรอ จะซื้ออะไรดีวะ โอ้ยเฮดปือเฮดพี นั่นไงกูว่าแล้วสัตว์ต้องบอกสอง ไปดูโฆษณาให้มันแตกก่อนเออ <coughs> เนี่ย <coughs> มึงดูโฆษณาเสร็จแล้วใช่ไหมจะได้เพชรมา5 อัน นะเว้ย หลายคนจะถามมึงได้เพชรมาได้ไงมึงดูถุงยางชีพใช่หรอใช่ไง กูดูถุงยางชีพ เออ แล้วกูก็ได้เพชรมา5 อันด้วยเป็นของแถมครับก็ลองไปหา กันดูก็ได้นะนี่เพชรป้าฟรี5 บาทเออโอเคแค่นี้ก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากูจะผ่านขึ้น5ได้ป่าวะ